เนาะ มาตวยถ่าย มาตวยถ่ายเพ่มันน่ะ พอฝีมือช่างใหญ่เปิ้นจะเยียะจะใดน่ะ อันนั้นออกยาเหล็กแต่แค่นี่ เออ เจ้าย่ำใส่นะกว้าง เนาะ อันนี้เยียะหลูดขึ้นหลูดลงเนี่ย เอาเยียะแอวตวยนะ เยียะแอวหลูดขึ้นหลูดลงตวย ตาสีเหลือช่างใหญ่คนเดียวน่ะ ลูกมือน่ะ เรียบร้อยหมดแล้วนี่ เสร็จหมดแล้วนี่ นี่ นี่ นี่เสร็จหมดแล้ว ลูกมือจ้วย อันนี้ลูกพี่ใหญ่เก็บงาน เก็บงานคนเดียว เยียะแอวกด เยียะหงโคะหงโคง
จ้างเนี่ย จ้างคน เปิ้นเก่งอยู่หั่นเนี่ย
แสงสะท้อนเนาะ เออ นี่ว่าเข้าท่าหน่อย หันหน้าหันต๋าศาลาผ่อง ศาลาเก่านี่ บ่าวเฒ่า
เฒ่าไหนครับ เฒ่าบ้านอิม
บ่าวเฒ่า เมียมันกี่มีเดียว แต่มีลูกสี่แล้ว
เมียไหนครับ
เมีย เมียสามคน โอ้ ตาสีโอ้ เนี่ย โอ้โห โอ้โห มันคล่องหมดเลยนะ ลีลามันนะ เนี่ย รีวิวนี่ สุดยอดอ่ะ
ถ้ามันหนาไปได้นะ ได้กำมังเลย ถ้าเขาหาได้
โห ขอข้าวลงก่ะ เออ ลุงกอง เออ เอาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่อี้ก่อนเด้อครับ ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามผมจะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เนาะ มาตวยถ่าย มาตวยถ่ายเพจมันน่ะ พอฝีมือช่างใหญ่ เปิ้นจะเยียะจะใดนะ อันนั้นออกยาเหล็กแต่แค่นี่ เออ เจ้าย่ำใส่นะ หวัง เนาะ อันนี้หลูดขึ้นหลูดลงเนี่ย เอาเยียะแอวตวยนะ เยียะแอวหลูดขึ้นหลูดลงตวย ตาสีเหลือช่างใหญ่คนเดียวน่ะ ลูกมือน่ะ เรียบร้อยหมดแล้วนี่ เสร็จหมดแล้วนี่ นี่ นี่ เสร็จหมดแล้ว ลูกมือจ้วย อันนี้ลูกพี่ใหญ่เก็บงาน เก็บงานคนเดียว เยียะแอวกด เยียะหงโคะหงโคง
จ้างเนี่ย จ้างคน เปิ้นเก่งอยู่หั่นนะ
แสงสะท้อนเนาะ เออ นี่ว่าเข้าท่าหน่อย หันหน้าหันต๋าศาลาพ่อง ศาลาเก่านี่ บ่าวเฒ่า
เฒ่าไหนครับ เฒ่าบ้านอิม
บ่าวเฒ่า เมียมันจิมีเตี้ย แต่มีลูกสี่แล้ว
เมียไหนครับ
เมีย เมียสามคน โอ้ ตาสีโอ้ เนี่ย โอ้โห มันคล่องหมดเลยนะ ลีลามันนะ เนี่ย รีวิวนี่ สุดยอดอะ
เด้งๆ นี่ ถ้ามันหนา ได้กำมังเลย ถ้าเฮาหาเด้งฝากเลย
เฮ้อ ขอข้าวลงก่ะ เออ ลุงกอง เออ เอาเน่อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่อี้ก่อนเน่อครับ จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามผมจะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย